หัดทำเกษตรยามว่าง และซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มีปัญหาภายในบ่อเลี้ยงหอยนะครับ จะเป็นปัญหาอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปกันเลยครับเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาต้องรับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นมีหอยตายอยู่ภายในบ่อนะครับ เพื่อนๆมีกลิ่นตุๆภายในบ่อเสียแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เจอไปหนึ่งตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ เช็คหอยเราหน่อยนะครับ เช็คหอยเราหน่อยนะครับเพื่อนๆเก็บหอยขึ้นบกก่อนนะครับเพื่อนๆดูแล้วน้ำน่าจะมีปัญหาแล้วแหละนะครับเพื่อนๆอาจจะเกิดเป็นก๊าซไข่เน่านะครับอยู่ภายในบ่อนะครับอ้าวนี่ตายอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆเจอ2แล้วครับ นะครับ ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะเอาผัก ตบชวาหรือว่า จอกแหนออกนะครับเพื่อนๆนะครับสะสางให้บางสักนิดนึงนะครับอันนี้เป็น หอยคันนะครับเพื่อนๆเอาทิ้งไปเลยหอยคันมีอยู่2แบบเป็นตัวแบนม้วนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตูดแหลมๆปากยาวๆนะครับก็เอาออกเลยตัวเล็กๆนะครับ หอยคันนี่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับเพื่อนๆโดนยางโดนน้ำลายเขาเข้าไปนี่เกิด ตุ่มผื่นคันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาน้ำที่ใสนะครับน้ำที่ใสๆนะครับให้ระวังนะครับนี่ขนาดน้ำที่ใสนะครับ พื้นเน่านะครับพื้นเป็นโคลนดำนะครับ ข้างบนน้ำใสจริงครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าข้างล่างเป็นโคลนตมโคลนดำนะครับ จุดที่มักจะเป็นโคลนดำแบบเมื่อกี้นะครับก็คือจุดที่เราให้อาหารนะครับเพื่อนๆจุดที่เราให้อาหารเพราะว่า หอยจะมารวมตัวกันอยู่ในจุดที่เราให้อาหารแล้วก็จะมีการกินอาหารไปด้วย นะครับกินอาหารเม็ดบ้างล่ะนะครับกินอาหารพืชสด นะครับ ทำให้จุดนั้นนะครับตกตะกอนเน่านะครับเพื่อนๆ นะครับจากเศษอาหารจากเศษพืชสดนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ บ่อนี้นะครับจากเพื่อนๆที่ติดตามคลิปมาก็คือผมล้างบ่อยังไม่ถึง30วันนะครับเพื่อนๆราวๆ20วันนะครับ นี่นะครับ20วันยังตกตะกอนเป็นโคลนตมได้ขนาดนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นให้เพื่อนๆรีบดูกันหน่อยนะครับบ่อที่เพื่อนๆเลี้ยงนะครับเป็นแบบนี้ไหมน้ำใสพื้นดำนะครับเพื่อนๆให้ระวังนะครับผักตบชวาเยอะเกินไปทำให้เราไม่สังเกตพื้นนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือจุดบอดของพวกเราเองนะครับเพื่อนๆอย่าพลาดนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังคงดูดน้ำออกอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาล้างบ่อนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับล้างบ่อยังไงล้างให้คราบดำออกเอาคราบดำๆออกยังไงนะครับ อันนี้เป็นลูกหอยปังที่ตกหล่นอยู่ในบ่อจากการเก็บไข่แล้วไข่ร่วงหล่นนะครับเพื่อนๆนะครับก็รู้สึกว่าจะโตเร็วนะครับเพราะว่าเขาได้กินอาหารเหมือนกับตัวพ่อกับตัวแม่นะครับเพื่อนๆได้กินหัวอาหารว่าง่ายๆนะครับ การเจริญเติบโตเลยค่อนข้างจะไปไวกว่าอยู่ในบ่ออนุบาลนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับ ในช่วงที่เราทำการล้างบ่อนะครับเราก็เก็บหอยขึ้นฝั่งเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ใช้น้ำฉีดล้างแบบนี้แหละนะครับฉีดล้างคราบดำๆออกนะครับฉีดล้างฉีดไปเลยนะครับเพื่อนๆฉีดล้างคราบดำๆออกไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงว่าพื้น น้ำ จะขุ่นนะครับเดี๋ยวบอกวิธีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบอกวิธีนะครับ เปลี่ยนน้ำยังไงไม่ให้น้ำขุ่นนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก็ฉีดน้ำไล่ออกแบบนี้นะครับฉีดน้ำไล่นะครับในขณะที่ปั๊มน้ำหรือว่า เพื่อนๆอาจจะใช้หลักการ กาลักน้ำนะครับดูดน้ำออกนะครับฉีดฝั่งหนึ่งฉีดนี่แหละนะครับสายน้ำเรา สายยางน้ำเราก็ฉีดเข้าไปนะครับฉีดล้างนะครับส่วนมอเตอร์ปั๊มน้ำก็ดูดออกนะครับ ทั้งล้างทั้งดูดออกพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับหอยที่เราเลี้ยงมานานถ้าเพื่อนๆเลี้ยงหลายเดือนแล้วเปลี่ยนน้ำหลายครั้งแล้วไม่ต้องห่วงว่าหอยจะตายนะครับเพื่อนๆ นะครับเพราะว่าหอยก็ชินกับน้ำที่เราใช้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับ ผมจะปล่อยน้ำลาด ทุกมุมของบ่อนะครับจนกว่าน้ำจะใสนะครับในส่วน ปั๊มน้ำก็ยังคงดูดออกนะครับปล่อยน้ำเข้าในขณะเดียวกันก็ดูดออกด้วยนะครับจนกว่าน้ำจะใสนะครับผมจะชะล้างแบบนี้ทุกมุมของบ่อนะครับจนกว่าน้ำจะใสนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ชะล้างลงไปน้ำชะล้างคราบดำๆลงไปหาปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็ทำการดูดออกนะครับเพื่อนๆในส่วนเศษรากของ จอกของแหนของผักตบเราก็หยิบออกนะครับเพื่อนๆหยิบออกไปเลยนะครับอย่าให้มันเยอะเกิน นะครับ ในคลิปนี้ก็จัดการจอกแหนให้เหลือน้อยๆสักนิดนึงนะครับไม่เอาเยอะนะครับมองไม่เห็นพื้นนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับผมก็จะดูดออกแบบนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆไอ้มอเตอร์ดูดน้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆรากนะครับรากของผักตบมักจะมาอุดตันตรงกรองนะครับต้อง ทำความสะอาดกรองไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นก็ปั๊มน้ำก็ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับจะทำแบบนี้จนกว่าน้ำในบ่อจะใสนะครับเพื่อนๆ จนกว่าน้ำในบ่อจะใสนะครับปล่อยน้ำให้ไหลลาดลงมาล้างชะล้างลงมาก็ นะครับปั๊มน้ำก็ดูดออกนะครับเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้จนกว่าน้ำจะใส นะครับ เอานะครับหลังจากบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยก็มาทำการล้างบ่ออนุบาลนะครับแต่การล้างบ่ออนุบาลนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ในบ่ออนุบาลเราจะไม่ฉีดน้ำนะครับเราจะไม่ฉีดน้ำถ้าฉีดน้ำเดี๋ยวน้ำขุ่นเยอะ นะครับหอยก็จะตายนะครับ กลัวว่าหอยจะตายนั่นแหละเพื่อนๆแต่ นะครับเราใช้หลักการปล่อยน้ำลาดนะครับปล่อยน้ำลาดให้ไหลชะล้างลงไปนะครับในส่วนปั๊มน้ำก็ทำการดูดออก ตามปกติเรานี่แหละนะครับ ถ้าจะ เอาผักตบชวาออกนะครับเอาจอกเอาแหนออกก็กลัวว่าหอยจะติดไปกับจอกกับแหนนะครับเพื่อนๆนะครับ เสียดายเด้กว่าจะฟักได้แต่ละตัวนะครับใช้เวลานานนะครับ หายไปหนึ่งตัว2ตัวนี่ก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าติดออกไปเยอะโอ้ยน่าใจหายนะครับเพื่อนๆ กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นแต่หอยเต็มบ่อเลยนะครับเริ่มโตแล้วนะครับค่อนข้างจะโตไวสักนิดนึง นะครับ เนี่ยผมก็ใช้ปั๊มน้ำดูดจากตรงกลางบ่อนะครับก็อาศัยปล่อยน้ำจากขอบบ่อ นะครับปล่อยน้ำจากมุมบ่อทั้ง4มุมให้ไหลลงมานะครับให้ไหลลงมาหามอเตอร์ดูดออกนะครับ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวก็จะล้างเหมือนกันอีกไม่กี่วันหรอกนะครับขอเวลาว่างๆเดี๋ยวจะล้างเหมือนกันครับบ่อนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับก็นี่แหละนะครับปล่อยน้ำจาก มุมบ่อให้ไหลลงมากลางบ่อก็ใช้ ปั๊มน้ำดูดออกนะครับเพื่อนๆจนกว่า น้ำจะใสนะครับทุกมุมนะครับ น้ำจะใสทุกมุมก็ทำการเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ปรับสภาพน้ำด้วย EM นะครับหรือว่าสารปรับสภาพน้ำอาจจะเป็นด่างทับทิม นะครับหรืออาจจะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับ เอานะครับเรามาต่อกันนะครับหลังจากที่ล้างบ่อไป 2-3 วันนะครับ เราก็จะได้นะครับสิ่งที่ต้องการนะครับก็คือไข่นะครับการที่เราเปลี่ยนน้ำในบ่อบ่อยๆนะครับก็ทำให้หอยตื่นตัวแล้วก็ทำการผสมพันธุ์กันแล้วก็ออกไข่มานี่แหละนะครับเพื่อนๆ ถ้าน้ำเสีย นะครับ ถ้าน้ำเสียน้ำไม่ดีดินไม่ดีอะไรประมาณนี้หอยเขาก็จะจำศีลซะส่วนมากนะครับเพื่อนๆอันนี้ขนาดล้างบ่อยังจำศีลเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีนะครับล้างบ่อได้3วันก็ได้ไข่3ลัง3ฟองนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ จัดแจงผักตบชวาใหม่แล้วนะครับไม่ให้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ เอาออกไปให้เหลือแค่40% เองนะครับประมาณนี้แหละนะครับ 30-40% นะครับแต่ก่อนโอ้ยหนานะครับเอาออกไป1กระมังนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่น้ำใสนะครับแต่ว่าพื้นค่อนข้างจะดำอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ้าวเดี๋ยวเรามาย้อนกลับมาดูบ่ออนุบาลกันบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ก็เห็นหอยเล็กหอยน้อยหอยใหญ่นะครับ ตัวเท่านิ้วมือนิ้วโป้งแล้วนะครับเพื่อนๆล้างบ่อบ่อยเหมือนลูกหอยจะโตไวนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยตัวเท่านิ้วชี้แล้วนะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่ล้างบ่อไปน้ำก็ใสเหมือนเดิมนะครับ2วัน3วันใสแจ๋วเลยนะครับ ใสยันรากบัวเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆมองเห็นโคลนบัวเลยนะครับ นี่แหละนะครับ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับหอยตายนะครับ อย่าไว้ใจน้ำอย่าไว้ใจดินนะครับให้มันตรวจสอบนะครับบ่อนี้ก็จะหาวิธีเอาจอกเอาแหนออกนะครับเพราะว่าเยอะเกินไปนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามทั้ง2ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ